สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้เราก็ตื่นตั้งแต่เช้าอีกนะฮะ เดินเข้ามาในสวน รดน้ำอีกเช่นเคยนะครับ นี่ก็คือสวนของผมนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าสวนนิดนึง แล้วก็ระหว่างเดินทางไปก็เดี๋ยวไปกู้หนูกันครับ ตอนนี้เราก็เดินดูต้นหมากของเรานะฮะ โอ้โหต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกู้หนูกันด้วย เมื่อคืนดักไปประมาณสองกรงนะฮะ วันนี้เราจะได้หนูกันบ้างไหมเอ่ย เมื่อวานได้สองตัว รวมทั้งหมดเป็นสิบแปดตัวแล้ว เย้ ไปเราไปหากู้หนูกันดีกว่า เราเปิดน้ำในสวนด้วยนะครับ เมื่อคืนลมไม่แรงเท่าไหร่นะฮะเขาจะมีน้ำค้างเนาะ มีน้ำค้างก็จะทำให้ ต้นไม้เราได้รับ น้ำหล่อเลี้ยงใบนะฮะโอ้หญ้านี่เขาโตเร็วจังเลย <laughs> ไปเราไปกู้หนูกันดีกว่า อึ๊บ อ้าวเฮ้ย เรียบร้อยครับโอ้โห แล้ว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  แล้ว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 โอ้ นี่ครับนี่ครับ <laughs> เรียบร้อยครับ แล้วแล้วแล้ว อ่าเดี๋ยวเราขอเอาหญ้าออกนิดนึงก่อน นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อืม ตรงนี้หมานนะฮะรูเยอะมากเลยหนูนี่โอ้โหไม่รู้มาจากไหน อืมเขาจะรุ่นรุ่นเดียวกันเลย นี่ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยติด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  ติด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 นี่แล้ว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 ตัวขนาดนี้ดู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 ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับแล้ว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  ชอบขุดนานัก <laughs> ชอบขุดเถียงนาของข้าพเจ้า เจ้าต้องโดนเนรเทศ ไปอยู่หมู่บ้านหนูพัฒนา เด้ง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 แล้ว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  เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ไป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 เอาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอ้ยตัวหน่อยเอ้ย ไหนอีกกรงนึงล่ะกรงนึงอยู่ตรงไหนอยู่แถวนี้แน่เลย จำได้อยู่หม่องนี้ เวลาระหว่างทางที่เราเดินเดินเดินเราก็ใช้ มีดขอของเรานะฮะสับหญ้าไปด้วยนะครับมาเรามากู้อีกกรงหนึ่งเฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยยา เฮ้ยกรงปิดด้วย แล้ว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  เจออีกแล้วหมานจริงๆละพี่น้องเอ้ยเมื่อวานสิบแปดตัวแล้ววันนี้อีกสองก็เป็นยี่สิบเด้อ ตัวที่ยี่สิบแล้ว โอ้ยแล้วแล้วแล้ว นั่นแน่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  ตัวน้อยตัวน้อยฮะตัวน้อยครับตัวน้อยฮะเอาละ ได้อีกสองหน่วยนะครับ นี่ฮะ ได้อีกสองหน่วย เดี๋ยววันนี้จะพาเจ้าไปหมู่บ้านหนู พัฒนา โอเค วันนี้ก็ได้อีกสองตัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินรดน้ำสวนกันก่อนแล้ว เดี๋ยวตอนสายๆนะครับ เราจะเอาน้องหนูไปปล่อยกันครับ แถมแถมแถมอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ไง ต้นหมากของผม นี่ เช้ามาก็จะได้กินน้ำแล้วเห็นไหมครับ นี่ฮะ เปิดน้ำน้อยๆให้กับเขา โอเค อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ รอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุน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 